นะครับ ซึ่งพอเราทำได้ผลผลิตแล้วเราไปขายที่ตลาดเนี่ย ปัจจุบันนี้ยังมีความต้องการอยู่เยอะ จากที่เราไปขายตลาดสีเขียว ไปขายตลาดที่ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติก็ดีนะครับ มีความต้องการเยอะนะครับ แต่ว่าผลผลิตเรายังน้อย แม้แต่เรื่องสมุนไพรเอง ซึ่งเป็นเรื่องใหม่นะครับ ที่สปกพยายามส่งเสริมสนับสนุนให้ปลูกในแปลงที่มีผสมผสานนะครับ ปลูกร่วมกับไม้ยืนต้น เราก็มีพวกนี้มาแจกให้ทุกปีนะครับ และแปลงนี้ก็เป็นแปลง ที่ได้รับคัดเลือกของ
ประธาน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกันนะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ทุกท่านครับ
แล้วเพื่อนที่ผาย
โอ้ต้องเอาลงในจาน เดี๋ยวมันโยนไปแล้วหมดแล้วขึ้นมาเอาใหม่น้ำก่อนนะ ยัง
เออเอาเลยเราไม่รอแล้ว
มันเป็นดินเหนียว มันไม่ใช่รอบที่แล้ว รอบนี้เข้าดินเหนียวทำ
ตัดรากออกก่อนเด้อ ตัดรากก่อนตัดรากก่อน ตัดรากไปเยอะ
จุ่มน้ำก่อน
มันโยนไกลไป
จุ่มน้ำก่อนบอก จุ่มน้ำก่อน อันนี้ไงที่เขาเรียกนายอยู่ อาจารย์อะไรวะที่อยู่ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติอ่ะ คนแรกเลย ทำเรื่องเนี้ย
โยนไปทั้งแผ่นเลยเดี๋ยวมันก็กลายลอยน้ำเองแหละ
ก็ดีนะ ว่ายังไงนะ ได้ดีเลย
แผ่นเลยเดี๋ยวมันกลายลอย
เลย
เข้าโยนครับเข้าโยน
เลยมันไม่แตกใช่ป่ะ
เกษตรอำเภอมาไงเกษตรนะ
โยนไปทั้งแผ่นเลยเดี๋ยวมันลอยเอง
เอาหน้าก็ลงไปดูลงไป มันแน่นเกินไปแล้วมั้ง
ไม่เอาแล้วโอ้โหเพื่อนแล้วเฮ้ย ต้องให้ผู้ใหญ่ชาติต้องให้ผู้ใหญ่ชาติ
ถ่ายภาพนิ่งเลยบ้างเด้อให้พี่น้อย
ขอภาพผู้ใหญ่หน่อยภาพผู้ใหญ่หน่อย
ใกล้ๆหน่อย ใกล้หน่อย
เอาไปลงไปมันจะพอไหมเนี่ย ลงไป
เอาจับเชือกฝามาเลย
มา แล้วงานเป็นรูปเล่มสวยงามแบบนั้น มันไม่ค่อยได้อ่านหรอกครับ มันไปวางอยู่หลังตู้เย็น บนหิ้งพระมั่ง บางคน นะครับไปวางอยู่ในซอกในหลืบไม่ได้ใช้ประโยชน์ เพราะ เราก็จะเห็นว่าโดยสถานการณ์โดยกระบวนการทำงานของสปก.ก็จะเป็นแบบนี้ แยกให้เห็น อันไหนคืองานส่งเสริมอันไหนคืองานพัฒนา อันไหนคืองานศึกษา แต่ เราบูรณาการ3ตัวนี้เข้าด้วยกัน ทำทั้ง3ตัวแล้วบูรณาการ3ตัวเข้าด้วยกัน มันถึงจะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งได้ให้พี่น้องเกษตรกรเข้มแข็งได้
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามรณรงค์นะสปก.เองเราทำ ภารกิจเนี้ยมาโดยตลอดก็คือเรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนเราพยายามนะครับลดพื้นที่ในการปลูกข้าวนะครับหันให้เกษตรกรเนี่ยมาปลูกข้าวเรื่องข้าวที่ เป็นข้าวสุขภาพนะครับข้าวสีข้าวพื้นเมืองนะครับก็เรา นำสมาชิกเนี่ยไปเรียนรู้กับโรงเรียนชาวนาในเขตปฏิรูปที่ดินซึ่งเป็นผู้ช่วยนี้นะครับเป็นเกษตรกรต้นแบบนะครับรุ่นแรกๆนะครับที่ได้ไปโรงเรียนชาวนาที่ยโสธรนะครับก็เอาความรู้ตัวนี้นะครับเอาพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์เนี่ยมาให้สมาชิกนะครับได้เรียนรู้นะครับแล้วก็เอามาทดลองปลูกในพื้นที่ปรากฏว่าแต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันในพื้นที่นี้นะครับเหมาะกับ ข้าวพันธุ์ชนิดไหนนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นข้าวคุณภาพขายนะครับซึ่งผลตอบรับมาก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แทนที่เราจะขายลงสีได้ราคาถูกนะครับเราก็เอามาขายตรงนี้ไม่ใช่แม่เปิลนะครับของผู้ช่วยนี้เนี่ยของเขาบอกว่าเขาขายแค่พันข้าวก็ไม่พอแล้วก็รับซื้อจากสมาชิกด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็
วันนั้น มาโยนวันนี้ไม่เกี่ยวครับ ดู เตรียมลงแถบเกี่ยวข้าว
คนไม่เปิ้ลละเป็น
ใครหอบอ่ะ มาหอบได้แล้ว เยอะแล้วจะลงไปเพื่อความเนียนของเรา ไม่เข้าใจเลยทำอีกรอบ
ท่านเกษตรมีเคียวไหมไม่มีเคียวเคียวที่ผมมีนะ
ไม่มีใครมาเกี่ยวจะรอไปกลาง
มันมีปลา
ระฆังยังไม่มายังไม่มา ผมรอระฆังจากจังหวัดอยู่จังหวัดยังมาไม่ถึงเลยระฆังเนี่ย โอ้โห ผมอุตส่าห์เดินหลบๆมาเขาบอกพี่ไม้อยู่ตรงนู้นนะ
ค่อยรับคนนี้
มา
ไม่มัดเลยอ่ะ
มัดยังไง
เอาฟางอะมัดเลย
ทำเป็นที่ไหนล่ะ ทำไม่เป็นหรอก
เอาสามเส้นแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็หมุน นั่นแหละ
จะตับไปยังไงแม่
นั่นแหละ แล้วเราวางบนฟางเลย วางบนฟาง
ไปเราไป เดี๋ยว ต้องมีรถกู้ภัยตลอด
เกี่ยวหมดอยู่เลยก็เกี่ยวเป็นพิธีอ้อมๆก็พอละมั้ง
ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นได้เลยนะ ถอดรองเท้าเลยใช่ไหม
นักเรียนกลุ่มนั้นไม่ลงเหรอ
แล้วเราจะไปถ่ายรูปไม่ได้
ลงไม่ได้ค่ะเท้าเป็นแผล
รอกันมายังเนี่ย
พูดจะได้ภาพไหมนะทันไปนู่นเร็วเที่ยว
รอคณะให้หมดไง แย่งซีนหมดนะ
เราเดินกลับได้เลย
เอา ลงขี้โคลนแล้วห้ามขึ้นคันนานะ
ขอบคุณครับ
มะลิแดงมะลิแดง ของมะลิแดงมี
แลกกัน ขอบคุณครับ
สนใจพันธุ์อะไรก็ดูที่หน้างานครับดูที่
เอาอะไรมามัด
เขาใช้ต้น
เอาต้นมันนั่นแหละ
เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยทักเองก็ดิ
น้ำแห้งแล้ว หมุนปึ๊บ เนี่ยนะ
ซ้ำเติมอีกนะ
เออเนี่ย มันจะ
มันจะแห้งหน่อยน้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว
เข้าพอดีเลย เราไม่ต้องไปบิด จับขึ้นมาหมุนเดียว
ที่ ที่เอาไม้ไปเอาลำโพงไปดูลำมุมนู้นเลยเดี๋ยว ตามออกนำหน้าไปก่อนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมตามทัน
ถ้าผมถอดรองเท้าเนี่ยใครจะเก็บรองเท้าให้ผมเนี่ย
ถึงเดี๋ยวผมตามไป ผมรอ
ผมก็ถอดเนี่ยผมก็ทิ้งไว้ตรงนี้อย่าลีลาครับผู้ใหญ่ครับ
ไม่มีต้องดูแลตัวเองเลย ใช่ผู้ใหญ่ต้องดูแลตัวเองเลย
ผู้ใหญ่ครับอย่าลีลาเขาขี้กกขี้โคลนควัก เลยเนี่ยแม่นด้วยนะ
ผมไม่ใช่
มา
ธรรมดานะผมนะ
เออใช่
ผมไม่ธรรมดานะ
แต่ผมลุยเนี่ยผมลุยจริงนะ
ฝากแน่
เออ
มา นี่รอแล้วเกี่ยวลอยแถวนี้แหละ
หมดแรงแล้วเนี่ย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เดิน
ตามไป
เดินเดินมาเดินไปหมดแรงแล้วเนี่ย
นะครับลงแขกเกี่ยวข้าวเนอะสมัยก่อนเรา มีประเพณีนะครับ เรื่องของลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อ สืบสานนะครับ ตรงนี้วัฒนธรรมแล้วก็การช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ภาพแบบนี้หาดูได้ยากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ใช้รถเกี่ยวนะครับ แต่ว่าที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการให้มีการ เชื่อมโยงเครือข่ายกันนะครับ ระหว่างคนที่เราทำเรื่องของปลูกข้าวแล้วก็เรื่องของเกษตรกรรมยั่งยืนให้ มีการแลกเปลี่ยนนะครับ ช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับสปก.เราทำในเรื่องของเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืน แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือสายพันธุ์พันธุกรรมต่างๆนะครับ วันนี้เรามีพันธุกรรมมาแลกเปลี่ยนกับพี่น้องนะครับ ก็มีพันธุกรรมมาแจกให้กับพี่น้องด้วยนะครับ ก็มีกิจกรรมทุกๆปีนะครับ ในเรื่องของการ ปลูกนะครับ ปีที่แล้วเราปลูกโดยการ โรยกล้านะครับ ก็มีการลดต้นทุนนะครับ ดีตรงนี้ให้ผลผลิตดี แล้วก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็มาช่วยกันนะครับ มีหลายแปลงที่ทำกิจกรรมเนาะที่แม่เปิดก็มีเนาะนะครับ
มีไม่เดี๋ยวผมว่าจะเชิญไปที่สวนด้วยเนี่ยที่สวนผมประมาณสัก20
มี
ตารางวาเป็นข้าว ของผมเป็นข้าวสุภบุตรนะครับข้าวจากภาคอีสาน
โอ้ยเกี่ยวคนเดียวมันก็แล้วแล้วทำนั่นน่ะ
20 ตารางวา
เห็นไหมที่ชุมกระมงเราก็มีนะครับ
นอนฝันยัง นอนฝันยังเสร็จแล้ว
เมื่อก่อนเราก็ทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ แล้วก็ตอนหลังมาพื้นที่นาลดลงนะครับ
บ่ต้องให้หมู่ไปเกี่ยวซอยหรอกคันทำนั่นน่ะ
เอาไปปลูกไม้ผลกันเยอะ
ตอนนี้ไม้ผลปีหน้าเนี่ยไม้ผลผมแน่นอนออกจำหน่ายได้แน่นอนทางสปกสนับสนุนไป
ก็ เน้นเอาไว้บริโภคเนาะแล้วก็ที่จำหน่ายนะครับ ปลูกเยอะก็ล้นตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็หามาวิธีการ